ใครที่ยังไม่ได้ชมซีรีส์ Ms. Marvel นะครับ กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง 12 คำถามสำคัญหลังดูซีรีส์ Ms. Marvel จบลงครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้เห็นการปรากฏตัวของ Carol Danvers หรือ Captain Marvel นะครับ หลังจากที่กำไลของ Kamala นั้นเหมือนมีสัญญาณอะไรบางอย่างเตือนขึ้นมา ซึ่งเหตุการณ์ต่อมาก็ทำให้ Kamala ได้วาร์ปหายไปสลับกับ Carol Danvers ที่เธอนั้นปรากฏตัวออกมาที่ห้องนอนของ Kamala นั่นเองครับ ตอนแรกเนี่ยหลายคนคิดว่าเป็นความสามารถของ Kamala ที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นใครก็ได้ตามแบบฉบับ comic นะครับ แต่จากภาษากายของตัวละครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตกใจการแปลกใจ หรือการไม่คุ้นชินกับสถานที่นั้นเนี่ยทำให้หลายคนเดาไม่ยากครับว่ามันคือการวาร์ปเปลี่ยนที่กันนั่นเองครับ และอีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้ง่ายก็คือ Carol Danvers มาเนี่ยไม่ได้สวมกำไลเหมือน Kamala เลยนะครับ ซึ่งก็ได้รับคำยืนยันจากบิชาเคอาลีครับนักเขียนบทของซีรีส์เรื่องนี้ครับที่เธอยืนยันแล้วว่า Carol Danvers นั้นปรากฏอยู่ที่ห้องของ Kamala จริงๆครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นการเชื่อมโยงไปยังหนังของพวกเธอที่อยู่ในเรื่องเดียวกันนั่นก็คือ The Marvels นะครับซึ่งหนังเรื่องนี้ฉายให้เราได้ชมกันที่โรงภาพยนตร์ในปี 2023 นั่นเองครับหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็มีคำถามคาใจที่เรายังไม่ได้รับคำตอบนะครับซึ่งจะมีคำถามอะไรบ้างนั้นติดตามคลิปนี้ครับคำถามแรกครับเกี่ยวข้องกับการปรากฏตัวของ Carol Danvers นะครับไม่แน่นะครับ Captain Marvel เนี่ยอาจจะไปพบกำไลอันที่ 2 ที่อยู่อีกที่หนึ่งก่อนที่เธอจะวาร์ปมาที่ห้องของ Kamala ก็เป็นได้ครับการปรากฏตัวของ Captain Marvel นั้นเนี่ยทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์นะครับหลังจากที่เธอนั้นได้ปรากฏครั้งล่าสุดใน end credit ของหนังเรื่อง Shang-Chi ครับซึ่งเหตุการณ์ณตอนนั้นเนี่ยเราจะเห็นหว่องได้เชิญบรูซแบนเนอร์กับ Carol Danvers โฮโลแกรมมาที่คามาทาชครับแล้วก็ให้ทั้งสองคนนั้นวิเคราะห์ถึงที่มาของ The Ten Rings ครับซึ่งแน่นอนครับ Ten Ring นั้นกำลังส่งสัญญาณไปหาใครสักคนหนึ่งซึ่งแคโรลเรียกว่า Beacon ครับหลังจากเหตุการณ์ณตอนนั้นเนี่ยแคโรลอาจจะไปตามหาสาเหตุการส่งสัญญาณของ The Ten Ring ก็เป็นได้ครับ
อะไรอะ บีคอน
มันกำลังส่งข้อความอยู่
ไม่เคยเห็นของต่างดาวแบบนี้เลย
ส่งข้อความไปที่ไหน
และก็อาจจะไปเจอกำไลอีกอันหนึ่งที่สามารถสื่อถึงกำไลของ Kamala จนทำให้เกิดการติดต่อหากันและนั่นก็จึงเป็นเหตุที่ทำให้ทั้งคู่นั้นเกิดการสลับที่กันในฉาก end credit ของซีรีส์ Ms. Marvel นั่นเองครับคำถามต่อมานะครับหลายคนถามมาเยอะมากเลยครับว่าทำไม Kamala ไม่เป็น Inhuman ดูเหมือนว่าหลายคนอาจจะผิดหวังในประเด็นนี้ไม่น้อยครับซึ่ง MCU นั้นก็ไม่ได้นำเสนอเรื่องราวของการเป็น Inhuman ของ Kamala เหมือนใน comic นะครับแต่อัคระมองว่าการทำอะไรให้เหมือนกับ comic มากเกินไปเนี่ยก็อาจจะไม่สร้างความตื่นเต้นเท่าไหร่ เข้าใจดีครับว่าหลายคนต่างคาดหวังถึงการเปิดตัวตัวละครพวก Inhuman ในจักรวาลหลักใน MCU นะครับ เพราะว่ามีการปูทางเกริ่นๆมาแล้วในหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ทำให้เราได้เห็นราชาของ Inhuman อย่าง Black Bolt ใน Earth-838 ซึ่งในประเด็นนี้ก็อาจจะทำให้หลายคนคิดว่าในซีรีส์ Ms. Marvel เนี่ยอาจจะเป็นการเปิดตัว Inhuman ในจักรวาลหลักอย่างเป็นทางการก็เป็นได้ครับ แต่หลังจากที่พวกเราได้ชมซีรีส์ไปจบแล้วเนี่ยซึ่งก็ทำให้เราคาดไม่ถึงไปอีกขั้นหนึ่งครับที่ MCU นั้นมีการเปลี่ยนแปลงการเป็น Inhuman ของ Kamala ให้กลายเป็น Mutant หรือมนุษย์กลายพันธุ์นั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุผลตรงนี้เราอาจจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น เมื่อเราได้ชมหนังหรือซีรีส์เรื่องต่อๆไปในเฟสที่ 4 ของ MCU นะครับ ผู้กำกับของหนังเรื่องนี้ก็ได้ออกมาขยายความถึงเหตุผลที่ Kamala ไม่ได้เป็น Inhuman ว่า ณตอนนี้เนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้กับสิ่งที่เราเรียกว่า Multiverse ครับ เมื่อเราพูดถึง Multiverse เนี่ยมันก็อาจจะสามารถโยงไปทางไหนก็ได้ครับ มีโลกคู่ขนานแล้วก็ไทม์ไลน์ที่แตกต่างกันมากมายนะครับ บางทีเนี่ยก็อาจจะมีโลกที่ Kamala เป็น Inhuman และที่นั่นเนี่ย Kamala ก็อาจจะมีพลังเหมือนกันทุกประการ เหมือนกับใน comic ก็เป็นได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นไปได้ในตอนนี้ของ MCU เนี่ยมีได้ไม่จำกัดอยู่ที่ว่า MCU จะเล่นแบบไหนเท่านั้นเองครับ คำถามต่อมาครับ หรือว่า MCU เนี่ยมองว่า Mutant และ Inhuman เนี่ยคือสิ่งเดียวกัน จากฉากที่ Kamala รู้ว่าตัวเองมียีนกลายพันธุ์เนี่ยนะครับ เธอก็บอกว่าไม่ว่าเธอจะเป็นใครก็ตามเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเพียงแค่ป้ายกำกับหรือฉลากที่บอกเอาไว้ว่าเธอเป็นแบบนั้นครับ บางทีเนี่ยทำให้เราได้คิดนะครับว่านี่อาจจะเป็นวิธีการของ MCU ในการยืนยันว่า Mutant และ Inhuman นั้นเป็นสิ่งเดียวกัน แต่คาระเนี่ยก็ยังให้ความน่าจะเป็นของทฤษฎีแค่ 40% ครับ ยังมีความหวังในอนาคตว่า MCU จะต้องเปิดตัวตัวละคร Inhuman ให้ยิ่งใหญ่ได้ครับ เพียงแค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเอง ซึ่งหลังจากที่ MCU ได้นำเสนอเรื่องราวของ Inhuman ในซีรีส์ก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่งเราก็ทราบดีครับว่าการนำเสนอเรื่องราวของ Inhuman นั้นไม่ประสบความสำเร็จครับ และก็ทำให้ต้องบอกว่าซีรีส์ Inhuman ที่เคยฉายในอดีตนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่อีกจักรวาลหนึ่งที่ไม่ใช่จักรวาลหลักเท่านั้นเองครับ เหตุผลนี้เนี่ยก็ถูกหยิบยกเอาไปใช้กับซีรีส์ Agent of S.H.I.E.L.D. ด้วยนะครับ เรื่องราวออกนอกทะเลไปเยอะแล้วเนี่ยเลยไม่ได้เชื่อมโยงซีรีส์ทั้งสองเรื่องนี้เข้ามาในจักรวาลหลักเท่านั้นเองครับ คำถามต่อมานะครับ ยังมีบางคนก็ยังไม่เชื่อครับว่า Kamala นั้นเป็น Mutant จริงๆครับ ซึ่งหลังจากจบเรื่องราวของ Ms. Marvel เนี่ยอาจทำให้เราสรุปได้ว่า Kamala คือ Mutant คนแรกที่ MCU ได้นำเสนออย่างเป็นทางการนะครับ แต่ Kamala เองเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ตัวละครตัวแรกที่เป็น Mutant ครับ เพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยอาจจะมีกลุ่ม Mutant ซ่อนตัวอยู่ หรือใครคนใดคนหนึ่งที่มียีนกลายพันธุ์แล้ว เนื่องจากเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นใน MCU ที่มีผลกระทบต่อยีนในร่างกายของมนุษย์ครับ แน่นอนครับการกลายพันธุ์นั้นทำให้ยีนในร่างกายแตกต่างจากพ่อแม่พี่น้องนะครับ การที่บรูโน่ได้บอกว่ายีนของ Kamala นั้นไม่เหมือนกับคนในครอบครัว และก็มีการกลายพันธุ์พร้อมกับเพลงประกอบฉากนี้ที่เป็นเพลงของ X-Men Animation Series เนี่ยนะครับ มันก็เป็นการเน้นย้ำแหละครับว่า MCU หรือ Marvel Studio นั้นปูเรื่องราวในจักรวาลหลักให้ Kamala เป็น Mutant อย่างเป็นทางการครับ
มันกลายพันธุ์
ซึ่งหลังจากที่ 20th Century Fox ได้ถือครองลิขสิทธิ์ของตัวละคร X-Men นะครับ Marvel Studio เนี่ยไม่ค่อยกล้าเล่นประเด็นของมนุษย์กลายพันธุ์เท่าไหร่ครับ แต่หลังจากที่ Fox เนี่ยมาอยู่ภายใต้ดิสนีย์แล้วเนี่ยก็เริ่มมีการแจมแจมเหล่า X-Men มาปรากฏอยู่ใน MCU นะครับ โดยเฉพาะหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ก็ได้ทำให้เราได้ว้าวกับ Professor X ที่มาชิมลางใน Earth-838 นั่นเองครับประเด็นต่อมานะครับ หลายคนก็เชื่อมโยงไปที่ตัวละครตัวหนึ่งที่จะมาปรากฏในหนังเรื่อง The Marvel เหมือนกันนั่นก็คือ Monica Rambeau ครับ หรือว่า Monica Rambeau นั้นมียีนกลายพันธุ์ในตัวเธอครับ ซึ่งถ้าใครเคยดูซีรีส์ WandaVision เนี่ย ณ ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้สงสัยว่าพลังของ Monica Rambeau อาจเป็นการกลายพันธุ์นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย Fox กำลังเปลี่ยนผ่านเข้ามาในดิสนีย์ประเด็นนั้นเราก็เลยลืมคิดไปครับ แต่ณตอนนี้เนี่ยถ้า MCU จะเชื่อมโยง Monica Rambeau ให้กลายเป็นคนกลายพันธุ์เนี่ยมันก็สามารถเป็นได้ครับ ถ้าประเด็นนี้เป็นความจริงนะครับอัคระมองว่าในขณะที่เธอเข้าไปใน Hex ของวานด้านั่นคือการกระตุ้นยีนกลายพันธุ์ให้แสดงพลังออกมานั่นเองครับ หลังจากที่จบซีรีส์ Ms. Marvel เนี่ยก็ทำให้อัคระคิดถึงจุดนี้ เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่คล้ายๆกัน นั่นก็คือเมื่อกำมลาสวมกำไลเนี่ยเธอถูกกำไลกระตุ้นยีนกลายพันธุ์ในร่างกายของเธอ จนเธอมีพลังวิเศษ มันก็ไม่ต่างอะไรกับ Monica Rambeau ครับที่เธอนั้นมียีนกลายพันธุ์ในตัวเอง แต่ถูกกระตุ้นหลังจากเข้าไปใน Hex ของวานด้านั่นเองครับซึ่งถ้า Monica Rambeau มียีนกลายพันธุ์จริงๆเนี่ยนั่นก็ทำให้กำมลาไม่ใช่คนแรกครับที่เป็น mutant ใน MCU คำถามต่อมาครับ Kamala เนี่ยวาร์ปสลับที่กับ Captain Marvel แล้วเธอไปอยู่ที่ไหนครับ ซึ่งจากฉากเครดิตนี้นะครับก็ทำให้เราสงสัยว่า Kamala หายตัวไปอยู่ที่ใด จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะได้คำตอบที่ชัดเจนในหนังเรื่อง The Marvel นั่นแหละครับ แต่ถ้าเราวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ของเบาะแสของ MCU ทั้งหมดณตอนนี้นะครับโดยการอ้างถึงความเกี่ยวข้องกับกำไลของ Kamala ถ้าเรามองว่ากำไลคือ Nega Band เนี่ยก็อาจจะมีการพูดถึงเรื่องราวของ Nega Zone ก็เป็นได้ครับนั่นก็อาจจะทำให้เราได้เดาว่ากำไลนั้นน่าจะมีอีกหนึ่งอันที่อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งใน comic นั้นเนี่ยมีตัวละครอย่างริกโจนและก็ Captain Marvel ทั้งสองคนนี้เคยใช้ร่างร่วมกันครับ แต่พวกเขาเนี่ยอยู่คนละมิติกัน โดยริกโจนเนี่ยอยู่ในเขต Nega Zone ครับ และ Captain Marvel เนี่ยก็อยู่ในมิติปกติของโลกนะครับ เมื่อใดก็ตามที่มีคนกระแทก Nega Band แรงๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดการสลับมิติกันอยู่ครับ ซึ่งแนวคิดนี้นะครับอาจจะหยิบยกเอามาใช้กับ Kamala และ Carol Danvers ในซีรีส์ Ms. Marvel ก็เป็นได้นะครับ มันจะต้องมีตัวกลางอีกตัวกลางหนึ่งที่อยู่ฝั่งของ Carol Danvers ครับที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผยว่ามันคืออะไร สมมุติว่าถ้า Kamala วาร์ปไปอยู่ที่ Nega Zone เนี่ยเรื่องราวตรงนี้อาจจะปูทางไปยัง Fantastic Four ก็เป็นได้ครับ เพราะว่า Nega Zone เนี่ยปรากฏใน comic ครั้งแรกใน comic ของ Fantastic Four ตอนที่ 51 ในปี 1966 ครับ ซึ่ง Nega Zone นั้นก็เป็นมิติลับที่รีดริชาร์ดหรือมิสเตอร์แฟนตาสติกได้ค้นพบขึ้นนะครับ ซึ่งใน Nega Zone นั้นเนี่ยก็เป็นบ้านของมนุษย์ต่างดาวกลุ่มหนึ่ง ซึ่งรวมถึงตัวร้ายคนสำคัญ อย่างเช่น Annihilus ครับ Annihilus เนี่ยนะครับเป็นวายร้ายระดับธานอสเลยครับ สามารถสร้างความเสียหายระดับจักรวาลได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหนัง The Marvels ไม่ได้เล่นประเด็นนี้ มันก็อาจจะเป็นการปูทางไปยังหนังเรื่อง Fantastic Four ที่กำลังจะเกิดขึ้นใน MCU ในไม่ช้านี้ครับ ซึ่งก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ Marvel Studio กำลังเจรจากับ Steven Spielberg ครับให้มากำกับหนังเรื่อง Fantastic Four นั่นเองครับ หลังจากที่จอห์นวัตผู้กำกับของ Spider-Man No Way Home เนี่ยได้ขอออกจากโปรเจกต์นี้ไปนะครับคำถามต่อมาครับ หลายคนถามถึงพลังของ Kamala ที่แท้จริงว่ามีอะไรบ้างครับ ซึ่งใน EP ที่ 6 เนี่ยมีพลังอันนึงที่ Kamala พูดว่า Embiggen ครับ ซึ่งก็เป็นศัพท์ที่บัญญัติไว้ใน dictionary.com เมื่อเดือนมีนาคมปี 2021 นี่เองนะครับ ที่หมายถึงการสร้างหรือการทำให้ใหญ่ขึ้นครับ ซึ่งในภาคไทยเนี่ยบอกว่าเป็นการขยายร่างนะครับ
ขยายร่าง
แน่นอนครับคำนี้เกิดมาจากเรื่อง The Simpsons ซึ่งซีรีส์ Ms. Marvel นั้นนำเอามาใช้ใน EP ที่ 6 นี้นะครับ และใน comic เองเนี่ยก็เคยใช้มาแล้วเรื่อยมา นอกจากที่เราจะได้เห็น Kamala สร้างมือลำแสงคริสตัลตามใจคิดได้นะครับ เธอยังสร้างเส้นทางดวงดาวให้คุณยายซาน่าได้ด้วย รวมถึงสร้างเมฆคริสตัลเพื่อวิ่งผ่านบนอากาศได้ แล้วเธอก็ยังขยายร่างที่เรียกว่า Embiggen ตามที่เราเห็นในซีรีส์นั่นเองครับ นอกจากนี้เนี่ยเมื่อ Kamala สวมกำไลเนี่ยเธอก็ยังมีความสามารถมากขึ้นไปอีกครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางข้ามเวลา หรือการเอาวัตถุจากเวลาอื่น มายังเวลาปัจจุบันได้นะครับ เช่นตอนนี้ Kamala เอารูปภาพครอบครัวที่มาจากอดีต มาให้คุณยายซาน่านั่นเองครับ รวมถึงกำไลของ Kamala นั้นยังสามารถวาร์ปไปยังที่อื่นได้ ตามที่เราเห็นใน End Credit นะครับ และผมก็คิดว่ากำไลของ Kamala นั้นอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ MCU ยังไม่ได้นำเสนอมากมายครับ ประเด็นต่อมาครับ หลายคนบอกว่า The Ten Ring นั้นเนี่ยเป็นกำไลอันที่ 2 ของกำไลที่ Kamala ใส่นะครับ จากฉากที่มีแขนของมนุษย์ผิวสีฟ้า ที่หลายคนคิดว่าน่าจะเป็นชาวครีเนี่ยสวมกำไลของ Kamala อยู่ใน EP ที่ 3 ครับ แน่นอนครับเทวสถานแห่งนี้มีสัญลักษณ์ของ The Ten Ring ปรากฏอยู่นะครับ ซึ่งทฤษฎีนี้เนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้ และก็ยังเป็นโอกาสที่ดีครับ ที่มีการเชื่อมโยงกับตัวละครใหม่ ที่หลายคนต่างชื่นชอบในเฟสนี้ครับ นั่นก็คือ Shang-Chi นั่นเอง แฟน MCU ต้องติดตามกันต่อไปอีกเช่นเคยครับคำถามต่อมาครับ มาพูดถึงเรื่องราวขององค์กร D.O.D.C นะครับ หรือ Department of Damage Control กันบ้างครับว่า องค์กรนี้เนี่ยจะมีอนาคตต่อไปอย่างไร หลังจากที่ Agent Sadie Deevers ครับถูกไล่ออกจากหน่วยงาน เนื่องจากเธอทำเกินกว่าเหตุ และก็ไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งของ Agent P. Keary ครับ ซึ่งดูเหมือนว่าท่าทีของดีเวอร์นั้นเนี่ยเธออาจจะมาไม่ดีฮะ และถ้าตัวละครตัวนี้ยังปรากฏให้เราได้เห็นอีกใน MCU เนี่ย เธอก็อาจจะสร้างความปั่นป่วนให้กับเรื่องราวอื่นๆ ก็เป็นได้นะครับ แน่นอนครับ เราจะได้เห็นองค์กรนี้ปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่งในซีรีส์ She-Hulk ครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นกันอีกครั้งครับว่าองค์กรนี้เนี่ยจะเป็นองค์กรที่ควบคุมความเสียหาย หรือจะสร้างความเสียหายขึ้นอีกครั้งหนึ่งในซีรีส์ She-Hulk นะครับ แต่ก็มีทฤษฎีหนึ่งครับที่บอกว่าองค์กร D.O.D.C นี้จะมีบทบาทในซีรีส์ Secret Invasion ครับ ซึ่งเขาอาจจะมีฐานทัพของ Skrull ฝ่ายชั่วร้ายจำนวนมาก แฝงตัวอยู่บนโลกนี้นะครับหรืออีกทฤษฎีหนึ่งก็บอกว่าองค์กรนี้เนี่ยได้ยึดอาวุธและเทคโนโลยีของโทนี่สตาร์กไปตั้งแต่ Spider-Man No Way Home ไม่ว่าจะเป็นโดรนแว่นตาอีดิทหรือบริษัท Stark Industries เองนะครับซึ่งการถือครองเทคโนโลยีของโทนี่สตาร์กทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นการส่งผลไปยังซีรีส์ Armor Wars ครับที่มีการเล่าถึงการนำเอาเทคโนโลยีของ Stark นั้นไปใช้ในทางที่ผิด แล้วก็ส่งผลเสียมากมายต่อ MCU นะครับหรืออีกทฤษฎีหนึ่งครับจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าซาดี้ดีเวอร์หรือองค์กร D.O.D.C นั้นเนี่ยไม่ชอบคนที่มีพลังวิเศษที่อายุน้อยครับตามที่ดีเวอร์ได้บอกไว้ว่าเด็กที่มีพลังเนี่ยเป็นคนผิด
นี่แหละเมื่อพลังวิเศษอยู่กับคนที่ผิด
คือยังไงเหรอคนที่ผิด
เด็กไงเจ้าหน้าที่แบรี่
และนั่นอาจจะทำให้องค์กรนี้เป็นปรปักษ์ต่อฮีโร่ที่อายุน้อยๆนะครับจนทำให้เกิดการสร้างทีม Young Avengers ขึ้นมาก็เป็นได้ครับทฤษฎีทั้งหมดนี้อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับเป็นเพียงแค่การคาดเดาของอัคระเท่านั้นเองครับต่อมาครับมาพูดถึงพลังของ Kamran นะครับว่ามีรูปแบบพลังเป็นอย่างไรครับซึ่งในซีรีส์ Ms. Marvel นั้นเนี่ยนอกจาก Kamala จะมีพลังวิเศษแล้วนะครับตัวละคร Kamran เนี่ยก็แสดงพลังที่น่ากลัวออกมาให้เราได้เห็นเช่นกันครับโดยสีของพลังของ Kamran นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจาก comic อย่างชัดเจนนะครับแต่รูปแบบพลังของ Kamran นั้นเนี่ยเป็นคริสตัลเหมือนกับ Kamala แต่การแสดงพลังอาจจะดูแตกต่างกันออกไปครับดูเหมือนว่าพลังของ Kamran นั้นจะเหมือนเป็นการระเบิดออกมาจากตัวเขาครับซึ่งถ้าเขาเอามาใช้ในทางที่ผิดเนี่ยมันอาจจะสร้างความเสียหายได้มากเลยทีเดียวนะฮะแต่ก็ต้องขอบคุณซีรีส์ Ms. Marvel ครับที่ในตอนจบนั้นยังไม่ได้นำเสนอให้ Kamran กลายเป็นวายร้ายเหมือนใน comic นะครับซึ่งก็เชื่อว่า Kamran ต้องมีความสามารถอะไรบางอย่างที่เจ๋งๆมากขึ้นหลังจากที่เขาได้ไปหาคารีมหรือกลุ่มของ Red Dagger แล้ว Red Dagger เองเนี่ยอาจจะทำให้ Kamran สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้นั่นเองครับอัครมองว่า Kamran เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าสนใจไม่น้อยครับแล้วก็ยังสามารถเป็นอนาคตของ MCU ได้อีกด้วยนะครับ คำถามต่อมาครับพูดถึง Kamran แล้วก็ต้องพูดถึงบรูโน่กันบ้างนะครับ ว่าอนาคตของบรูโน่นั้นจะเป็นอย่างไรใน MCU รวมถึงข้อความที่เขาได้เขียนเอาไว้เนี่ยเขาเขียนข้อความอะไรลงไปฮะในตอนท้ายของซีรีส์เรื่องนี้บรูโน่ได้สวมเสื้อสเวตเตอร์ของ CalTech นะครับ และเขาก็ยังแอบหยอดข้อความอะไรบางอย่างไว้ในล็อกเกอร์ของคนคนหนึ่งที่โรงเรียนซึ่งอัคระก็คาดว่าน่าจะเป็นล็อกเกอร์ของ Kamala ตัวละครบรูโน่เนี่ยทำให้อัคระมองว่า ถ้า MCU ไม่เอามาเล่นต่อเนี่ยถือว่าเสียของมากๆฮะเพราะว่าบุคลิกของตัวละครบรูโน่เนี่ยมีความเป็นอัจฉริยะ แล้วก็สามารถเป็นกำลังสำคัญให้กับฮีโร่ในอนาคตของ MCU ได้เลยครับ สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือบรูโน่เนี่ยเขียนข้อความอะไรลงไปหรืออาจจะเป็นจดหมายสารภาพรักที่มีต่อ Kamala ก่อนที่เขาจะเดินทางไป CalTech ก็เป็นได้ฮะ สุดท้ายฮะเป็นคำถามที่ว่าซีรีส์ Ms. Marvel จะมีซีซั่นที่ 2 หรือไม่นะครับ หลังจากที่ทาง Marvel Studio เนี่ยมีการยืนยันว่า Kamala จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในหนังเรื่อง The Marvels แต่การมีซีซั่นที่ 2 เนี่ยก็คงคาดเดาได้ยากครับว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ ดูเหมือนว่า Marvel Studio ยังไม่ได้วางแผนในเรื่องราวของซีซั่นที่ 2 นี้เอาไว้ครับ แต่มันก็อาจจะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างมากมายนะครับว่ามันจะเกิดหรือมันจะไม่เกิด ประการแรกเนี่ยเราต้องยอมรับครับว่ากระแสของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยอยู่รั้งท้ายซีรีส์เกือบทุกเรื่องที่ MCU ได้นำเสนอออกมานะครับ มีหลายคนไม่ชอบสไตล์การเล่าเรื่องทำให้ดูไม่น่าตื่นเต้นนั่นเอง แต่ช่วงท้ายเนี่ยก็ดูเหมือนว่าซีรีส์เรื่องนี้แก้ปัญหาได้ดีครับทำให้หลายคนต่างพูดถึงในตอนจบอย่างมากนะครับ ถือว่าตัวละคร Kamala Khan เนี่ยยังสร้างความน่าตื่นเต้นให้กับเราในอนาคตได้เป็นอย่างดีครับ แต่เนื่องจากปมของตัวละครอีกมากนะฮะที่ต้องเล่าต่อครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของกลุ่ม Rad Dagger Kamran เองเนี่ยบรูโน่รวมถึงนาเคียเนี่ยเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนอยากรู้เรื่องราวต่อไปของตัวละครเหล่านี้ครับอัคราไม่ได้หวังครับว่า MCU จะทำซีรีส์ Ms. Marvel ซีซั่นที่ 2 หรือไม่นะครับอัคราหวังว่าตัวละครที่พูดมาสักครู่เนี่ยนะครับอยากเห็นไปแจมในหนังหรือซีรีส์เรื่องต่อไปของ MCU ครับแม้ว่าจะไม่มีซีซั่นที่ 2 แต่ถ้าตัวละครได้รับความนิยม หรือมีแฟนคลับมากขึ้นเนี่ยแน่นอนครับเดี๋ยวมันมาเองครับซีซั่นที่2เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเสน่ห์ของ MCU อย่างที่เราทราบกันครับคือความเชื่อมโยง จุดเล็กจุดน้อยรายละเอียดต่างๆเนี่ยเขาเก็บรวบหมดครับ ถือว่านี่คือจุดแข็งไม้ตายเลยนะครับ ที่ Marvel Studio ชอบเล่นกับคนดูอย่างพวกเรานั่นเองครับ ห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามตาย พร้อมที่จะดูหนังและก็ซีรีส์เรื่องต่อไปของ MCU นะครับ เอาเป็นว่าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับคำถามเหล่านี้ หรือมีคำถามอื่นๆนะครับ สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้ากระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ